มันก็ต้องดูว่าทางฝั่งพี่อุ๊บ ท่านจะออกมาในรูปแบบไหนส่วนผมเองผมก็เป็นลุงพลคนเดิม ครับใครดีผมก็ดีตอบ ใครไม่ดีเราก็ไม่รู้จะไปพูดอะไรให้เขา ต้องปรับตัวอะไรมากมายนะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่ไปบ่งชี้ไปบอกใครได้ผู้น้อยต้องขอโทษผู้ใหญ่ก่อนแล้วผู้ใหญ่ถึงขอโทษผู้น้อยก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับคำขอโทษมันไม่ใช่เรื่องยากครับเหมือนอย่างหมอปลาพูดอะขอโทษมันไม่ตายหรอกครับ
เขามีเริ่มประกาศออกมาว่าเขาจะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับฝั่งลุงเลยได้คุยเป็นการส่วนตัวเลย
ยังครับยัง
ไม่ได้คุยกันเลย
เพราะว่าผมก็เห็นแต่ในข่าวที่พี่อุ๊บ บารมีของเจ้าปู่เขาได้โอนเงินผ่านช่องทางยูทูบเบอร์มาแล้วผมก็ได้รับเงินทุกวันทุกวันทุกวันซึ่งมันเป็นเงินจำนวนเยอะซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะเก็บเข้าบัญชีตัวเองเพราะว่ามันเป็นเงินส่วนที่เขาอยากร่วมสร้าง สรีระสังขารของปู่ผมก็จึงได้ตัดสินใจ เปิดบัญชีกลางขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนนำ ยอดเงินดังกล่าวมาอยู่ในบัญชีกลางเพื่อเป็นการตรวจสอบได้ง่ายแล้วจะไม่กระทบทุกฝ่ายซึ่งผมเป็นการ save ยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้าน ไม่อยากให้มีดราม่าว่า โอนเงินมาแล้วลุงพลไม่รับป้าแตนไม่ได้รับคือผมพยายามที่จะทำให้ทุกคน ตรงไปตรงมาไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเยอะถ้าสามารถตรวจสอบได้เราตรวจสอบได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกอย่างครับ
พอตอนนี้